Good morning วันนี้นะคะจะมาดู 1 วันการถ่ายแบบคอลเลกชันใหม่ของ Samesize กันนะคะอะไรเงี้ยช่วงนี้เชียงใหม่ฟ้าสวยมากนะคะ แบบฟ้า winter นึกออกปะฟ้ามันจะเป็นสีฟ้าฟ้าใสๆเหมือนแบบหน้าหนาวที่ควรจะเป็นรู้สึกว่ามันน่ารักดีทำให้เราอยากออกจากบ้านมากขึ้น เนรมิตมุมนี้ให้เป็นสตูดิโอย่อมๆนะคะ จะเป็นเน้นถ่ายแบบฉากสีเรียบๆแล้วเดี๋ยวจะได้เอารูปมาแบบว่าตัดต่อหรืออะไรอย่างนี้ได้ง่ายๆนะนี่ก็คือง่ายๆเลยนะ จริงๆเรามีแบบที่มันเป็น stand สำหรับไว้แขวนฉากโดยเฉพาะแบบ too much work อะทุกคนคือแบบต้องมากาง stand นะคะ ต้องหนีบผ้า แล้วก็ต้องเก็บ stand ต้องอะไรอีกแล้วเราเป็นคนที่แบบว่าทำงานแข่งกับเวลา เราก็ไม่ชอบอะไรที่มันเยอะแยะนะคะ เราก็เลย เอาที่มันแบบจริงๆมันเป็นที่แขวนผ้าที่แขวนผ้าอะไรเงี้ยติดกับผนังนะคะ แล้วก็เจาะรูผ้านิดนึง แล้วก็ห้อยสองด้านนะคะ เพื่อ cover กระจกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้แบบว่าฉากหลังสีเรียบๆนะคะ แล้วเราก็ติดไฟเป็นไฟส่องตรงนี้เป็นมุมที่เราใช้เวลาสดอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีแสงนะ แต่ผ้าเราอะเราเก็บไว้แล้วมันยับนิดนึงนะคะ ก็เลยจะเสียบเตารีดไอน้ำแล้วก็คอรีดฉากหลังเรานิดนึง มันจะได้ไม่ต้อง retouch เยอะนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มถ่ายกันนะคะ วันนี้จะถ่ายเป็น baby tee รุ่นที่ใส่อยู่เลยนะ เราอะขาย baby tee ดีมากทุกคน เพราะว่าทำทรงออกมาแล้วแบบสาวอวบใส่แล้วแบบผอมกรุบๆนะคะ แล้วก็รอบนี้เราปรับทรงนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนผ้าแล้วแบบดูดิมันใส่แล้วมันเพียวมากนะคะ จะมี3สี basic นะ ก็จะทยอยถ่ายเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา result มาให้ดูนะคะ ว่ารูปหลังแบบ edit แล้วอะไรเงี้ยออกมาเป็นไงเนาะ ที่วันนี้เราต้องถ่ายนะคะในชุดที่เหลือที่เรายังทำรูปไม่เสร็จนะคะ ก็จะมีคาร์ดิแกน2สีซึ่งแบบคริสต์มาสมากๆนะ แล้วก็ตัวนี้ใส่สวยผอมมากทุกคนเป็นสเวตเตอร์นะคะ ที่มีสีแบบแดงๆแซมแบบมีความสกอตแดงเขียวนะคะ ดูคริสต์มาสน่ารักเหมือนกันนะ แล้วก็มีตัวนี้รุ่นนี้น่ารักมากนะคะ วันนั้นถ่ายสีขาวไปแล้ว แล้วก็เรามีออนนี่ช่วยถ่ายนะคะ เพราะเป็นเสื้อผ้าสาวอวบที่แบบสาวไม่ได้อวบมากก็ใส่สวยนะคะ ทุกคน finish look ออกมา เป็นต้นคริสต์มาสนะคะค้นเจอว่ามีกางเกงรุ่นนี้ที่ตั้งใจตัดมาใส่ด้วยกันนี่นะเพราะมันเฉดสีเดียวกันเป๊ะเลย แล้วพอใส่กางเกงปุ๊บใส่หมวกปุ๊บรู้สึกว่าเราเหมือนต้นคริสต์มาสเราน่าจะเพิ่มความแบบคริสต์มาสเข้าไปอีกนะคะ ก็เลยได้ถุงเท้ามานะคะถุงเท้าพวกนี้ได้มาจากญี่ปุ่นนะทุกคนมีปักตัว C ด้วยนะคะ น่ารักมากๆนะ แล้วก็เลย match กับน้องรองเท้าคู่นี้นะคะ สูงๆอย่างนี้ แล้วก็กระเป๋าสีขาว match กับรองเท้าตอนนี้ต้องรีบไปแล้วค่ะบ๊ายบายบนฟ้าวันนี้เหมาะกับการถ่ายแบบมาก กำลังเดินไปเจอออนนี่ที่รถนะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปคาเฟ่กัน น่ารักใช่แหละ ร้านแรกที่เรามาวันนี้นะคะ The House 224 ทุกคนเป็นร้านใหม่แล้วแบบ ฉ่ำ การตกแต่งเขาฉ่ำอยู่นะ
ข้างนอกได้แต่เราทำไม่ได้ไง
มาเสิร์ฟแล้วนะคะ จุ่มจิ๋มน่ารัก ไก่ซูวีกับสปาเกตตี้เขียวหวานของออนนี่เป็นอะไรคะ
ยำส้มโอครับ
ออนนี่เขาชอบกินมากอียำส้มโอเนี่ย
แต่ว่าแยก พอดีการขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตรงนี้ที่คาเฟ่นะคะ จะตัดเป็นคริสต์มาสด้วยธีมก็ตามธีมสีร้านเราเลยก็คือ น้องแดงๆมีความโบโบนะ มานั่งแบบชิลๆกินอาหารสุขภาพอะไรอย่างนี้ได้นะคะ คุณแอบทำอะไรคะ
ไปหลับ
ไปไหนกันคะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารักน่ารักนะ
เหมือนเปลี่ยนวันปะ
เปลี่ยนวันแต่คือวันเดิม
อุ้ยผิวสวยปะ
ผิวสวยว่าใช้อะไรอะ
มาร์กหน้าลูลูลูน
ลูลูลูเนาะ
อยากรู้เคล็ดลับดูแลผิวต้องเข้าไปดูใน TikTok ของออนนี่ปอ
ตามนั้นที่มีออนนี่มาช่วยบ้างไม่งั้นคือแบบการเปลี่ยนชุดเยอะในวัย30มันยากเหมือนกันนะทุกแก วันนี้ก็เลย
ไง
<laughs> ดูหนาวไหมแต่อากาศมันไม่ร้อนเลยเนาะมันเหมือนแบบเดินแล้วมันก็มีลม
มันไม่ร้อนแต่ว่ามันไม่เย็น
มันไม่เย็น
มันไม่เหมือนปีที่แล้วคือมันไม่ใช่ลมเย็นเว้ยมันเหมือนแค่ มันไม่ร้อนมันไม่อ้าวแต่
ใช่แต่ไปตอนแรกจริงๆอ่ะไอ้ร้านที่เราจะไปอ่ะมันก็
ทุกคนรู้จัก
ไกลในระดับหนึ่งแต่ว่าเลือกเดินไปเพราะว่าอะไรคะ
ผ่านเหรอ
ช่วยระบบของฝันเพราะนี้คาร่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยตอนนี้ไปยิมมาปะ
ไปยิมมาเมื่อเช้านี่ถ้าใครมาเชียงใหม่แล้วอยากเจอผู้เด็ดๆนะคะยิมชื่อว่าพัมฟิตเนส
ไม่ใช่ไหม พูดเลย จำชื่อไว้นะ PUMP Fitness
ใช่ ประชากรในยิมเนี่ยมีอยู่ประมาณ30คนเป็นผู้หญิง3คนแก่1คนเราเป็นผู้หญิงที่แบบสดที่สุดถ้าไม่นับรวมฝรั่งที่ตูดใหญ่มาก
Number one <laughs> ที่เราสู้เขาไม่ได้แต่อย่างน้อย
ดูไม่ได้แน่นอน
demand supply เราก็มีหวัง
ใช่เพราะว่า30มันห่างแค่3
ทุกวันนี้ทุกคนรู้แล้วนะว่าเวลาดู story เราอะเราไปยิมทำไม มันหล่อจริงๆทุกคนแล้วมันแบบ
มัน เลิศ มันเลิศ
มันไวขบเหาะเข้าใจปะมันกรุบกริบกรุบกริบน่ากินกรุบกรุบเลยอะ
จะเอาทางไหนก็มีแบบ ทางเอเชีย
ใส เอเชียก็หล่อนะเกาหลีก็หล่อนะคะ
มีไทยบ้านก็มีเกาหลีก็มีทางฝอไปเลยก็มีแขกนิดๆก็มีทางรัสเซีย
ผมบลอนด์ผมเข้มอิตาเลียโนอะไรมีหมดกวเลยจดนะคะสาวพัมฟิตเนส
อย่าให้พูด
ร้านมือสองนะคะร้านนี้มันเหมือนแบบเขาคัดของมาแล้วทุกคนเราเคยมาซื้อ นี่นะ เคาะไหม
พร้อมเสิร์ฟเหรอ
ไปเสิร์ฟกัน
อิงลืมอะไร
ที่ลงเพลง ทำกินเองหนึ่ง เพราะว่ามีลูกค้านั่งยังไงก็ต้องนั่งต่อป่ะ
อืมกูกดเปิดแอปไว้ก่อน
อร่อยอ่ะนี่เขาก็ไปทำมื้อเย็นมาเหมือนกันนะคะ มันคือเมนูอะไรคะเนี่ยพี่สาวดูน่าเอสนะคะ
เป็น เบกอาซาอิผสมกับ choco banana นะครับ
ตรงส่วนนี้คือ choco ใช่ไหม
ใช่
มันจะ feel เหมือนไอติมช็อกโกแลตนะทุกคน แต่ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีน้ำตาลแล้วแบบมันอร่อยมาก มันแบบมันหนืดมันนัวมันแบบนัวลิ้นอะ
อร่อยมันได้กินแบบไอติมจริงๆอะแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าแบบเราจะอ้วนไหมไม่ได้สุขภาพหรือเปล่าแถมได้วิตามินได้อะไรเยอะแยะเลยนะ
อืม ใช่
วันนะที่กลับมาถึงห้องนะคะ กิจกรรมที่ต้องทำก็คือกอดแมวนะคะ เพราะว่าแมวรอเราทั้งวันนะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราชอบมากนะคะแบบเป็นช่วงเวลาเดียวที่รู้สึกว่าถูกแมวรักนะคะส่วนเวลาอื่นก็คือเรารักแมวข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรแบบสำคัญเกี่ยวกับงานแล้วแหละ นอกจากแบบว่านั่งๆทำไปอาจจะแบบว่าไม่ได้หยิบกล้องมา vlog อะไรให้ดูแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ vlog แบบพาไปดูถ่ายแบบแบรนด์เสื้อผ้าสาวอวบของเรานะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียแต่งตัวแล้วก็เพลิดเพลินกับ Daily Vlog นะคะว่า 1 วันแม่ค้าเสื้อผ้าสาวอวบทำอะไรอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ทำแนวไหนอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแบบเพิ่งกลับมาทำก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมหน้ากันนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย